สวัสดีค่ะครูปองค่ะ
สวัสดีค่ะครูปูนะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องปริมาตรและน้ำหนักนะคะ
ค่ะ เด็กๆคะวันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันได้เลยนะคะ
ปริมาตรนะคะ ปริมาตรคือปริมาณของน้ำที่บรรจุอยู่ในภาชนะชนิดต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กระป๋อง แก้วน้ำ ขวดน้ำ เหยือกน้ำต่างๆค่ะ ปริมาตรของสิ่งต่างๆนะคะ น้ำที่อยู่ในขวดขนาดเท่ากันนะคะ ขวดที่ 1 ขวดที่ 2 และขวดที่ 3 นะคะ ทั้ง 3 ขวดนี้จะมีขนาดที่เท่ากันทั้งหมดเลยนะคะเด็กๆ แต่ว่ามีปริมาตรน้ำที่แตกต่างกันค่ะ นั่นก็คือขวดใบที่ 3 นะคะ จะมีปริมาตรน้ำที่มากที่สุดค่ะ ขวดใบที่ 1 จะมีปริมาตรน้ำในลำดับที่ 2 และขวดที่ 2 นะคะ จะมีปริมาตรน้ำที่น้อยที่สุดค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำที่อยู่ในภาชนะที่แตกต่างกันนะคะ นั่นก็คือ 1 นะคะ เป็นขวดน้ำ 2 แก้วน้ำ และ 3 เหยือกน้ำค่ะ ทั้ง 3 ภาชนะนี้นะคะ จะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่เมื่อเราเทน้ำที่อยู่ในภาชนะทั้ง 3 ใบนี้นะคะ ใส่ลงไปในกระบอกตวงนะคะ ก็จะได้ปริมาตรน้ำที่เท่ากันค่ะ เด็กๆอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมในขวดน้ำกับในแก้วน้ำนั้น มีปริมาณน้ำที่มากกว่าในเหยือก นั่นก็เป็นเพราะว่า ภาชนะแต่ละชนิดนั้นมีความแตกต่างกัน มีความจุแตกต่างกันนะคะ บางชนิดมีขนาดสูง บางชนิดมีขนาดกว้างนะคะทำให้เรามองเห็นแตกต่างกันนั่นเองค่ะ เครื่องมือในการตวง น้ำหรือตวงของเหลวนะคะ เราก็จะใช้ช้อนตวง ขวดวัดปริมาตร เหยือกตวง แก้วตวง หรือกระบอกตวงนะคะ เราสามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ได้จบลงกันแล้วนะคะ เด็กๆคะคุณครูอยากจะฝากให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไปให้เด็กๆนะคะ แล้วก็อัดคลิปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย